ท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cinfanee และวันนี้ช่อง Cinfanee ยินดีนำเสนอเกม Cookierun วันนี้เราจะมารีวิว skin ของนางฟ้าทะเลกันเนาะ อืมพูดแล้วก็เศร้ารีวิวช้ามากรีวิว skin ที่ช้ามาก อ่า นางฟ้าทะเลเราเลเวลห้าเนาะแต่ว่า candy พิเศษเลเวลสองมั้งแล้วก็สัตว์เลี้ยงเลเวลสี่เนาะเราแค่มารีวิว skin เราไม่ได้มาทำแต้มเนาะเนาะเนาะเดี๋ยวรอห้องก่อน มาเราได้ด่านสวนไป สวนไผ่ ไป จัดไป เอาจริงๆ skin นี้เราเล่นแล้วนะรู้สึกสวยนะชอบชอบ skin นี้ จะบอกเลยให้ได้ฟังนะ skin นี้ฉันได้มาฟรีจ้ะ <laughs> ฉันไปสุ่มแบบพันเก้าอ่ะฉันสุ่มครั้งเดียวออกเลยจ้า skin นี้ชอบมาก ดีดูมาก คือภาวนาไงตอนนั้นว่าเอ้ยออก skin หน่อยได้ไหมได้อย่างนี้แล้วมันก็ออกเว้ย คือมันดีมาก คือแบบอืมก็สวยอยู่นะ skin นี้ สัตว์เลี้ยงก็เปลี่ยนดูดิ นี่เนี่ยนี่เนี่ย สวยไหมมันแบบมิ้นมิ้นสวยมาก งั้น ฉันจะทำแต้มได้เท่าไหร่ในตานี้เนี่ยฮะ สัตว์เลี้ยงเลเวลสามใช่ไหม โอเคเลเวลสามเดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆไม่ค่อยได้เล่น Cookierun สักเท่าไหร่ถ้าได้เล่นสัตว์เลี้ยงจะประมาณเลเวลสี่เลเวลห้าแล้วแหละ แต่นี่ไม่ค่อยได้เล่นไอ ตัวนางฟ้าทะเลที่เวลห้าเพราะว่า รักนางไงแล้วเวลามีไอ้นั้นอ่ะมันสุ่ม point หรือว่ารางวัล overbreak อะรางวัล เนอะอันนั้นแหละฉันเลือกนางฟ้าทะเลตลอดฉันต้องการให้นางฟ้าทะเลเลเวลห้าฉันชอบนางนางสวยมาก ฉันก็เลยบอกว่าอุ้ยดีจังเลยฉันมีนางเลเวลห้าแล้วฉันก็มีการอัปเดตเขามีการอัพนางอุ้ยดีดูมาก หาเข้าสู่บนธรรม สวยดูดิ ของฟรีใครก็ชอบ เราดวงไม่เกลือจ้า Cookierun อย่าไปถึงเกมอื่นเลยเกมอื่นแบบเกลือมาก โอเคโอ้ยยังอยู่ที่สองเลยแต้มไม่ไม่อันดับหนึ่งแน่นอนเชื่อเรา เพราะว่านางฟ้าทะเลเรา เลเวลน้อยไอ้ candy มันน้อยด้วยสัตว์เลี้ยงก็เลเวลน้อย เฮ้ยเกือบตก บินสิเฮ้ยบินเออมันก็ไม่ได้บินหรอกมันเชื่อก็ใช้ความสามารถ แต่เราเรียกว่าอะไรอะบินจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านแล้วห้าเจ็ดแล้ว แต้มน้อยแน่นอนไม่ต้องกลัวเพราะว่า candy เวลสอง เวลหนึ่งคะแนนเพิ่มมันเป็นแสนนึงเวลสองเพิ่มมาห้าแสนไหมถ้าจะไม่ผิด แต่รู้อย่างเดียวคือเลเวลคะแนนมันน้อยมาก candy พิเศษอะถ้าเวลน้อยอะ แต่ถ้าเวลห้าคะแนนอย่างโกงอะ ใช่ เขาเข้าใจแล้วอย่าไปขึ้นมัน ไม่ค่อยได้เล่นไอด่านสวนไผ่ ที่หนึ่งมันแต้มเท่าไหร่วะ เสียงแบบรอบข้างดังแน่เลยอ่ะ เฮ้ย ฉีดไปจ้ะ นี่เนี่ย นี่ ตัวขอยตัวขอย พลาดนี่ดาวไปอันหนึ่งเมื่อกี้ เออ เกือบ สองร้อยสามสิบเก้าล้านแล้ว ฮึบ ฮึบ สักสองร้อยเท่าไหร่ได้นี่ เดี๋ยวลองดูก่อน หกสิบถึงไหมอ่ะ น่าจะถึงเลย ถ้านางฟ้าทะเลใช้ความสามารถครั้งครั้งอีกครั้งอ่ะ ตาย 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 เอือตาย มา น้องฉลามของเรา ว้า พลาดปลาไปตัวนึงเมื่อกี้ พลาดทุกอย่างอย่าง รีวิว รีวิว เล่นพลาดกันได้แหละ เนาะ อยู่ที่สองเหมือนเดิม กัปตันไอซ์ ชอบบอกเลยว่าชอบเรือของกัปตันไอซ์มาก สวย สวยชอบ ชอบแบบสุดๆ โอเค อันนี้ เอา อันนี้ต้องขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วก็สไลด์ นี่ ปึ๊บ กระโดด กระโดด หนึ่ง สอง สไลด์ตรงไหนได้วะ หาที่สไลด์แบบ โอเค ได้อยู่ โอเค ไป แนะนำนะ เล่นฉลามอะ พยายามเอาไว้ตรงกลางอะ ตรงกลางอย่างนั้นมันยังพอโดนโดนอยู่บ้างอะไรประมาณนี้ การในการเก็บเหรียญเลยดีกว่า แป๊บนึงนะ หาที่สไลด์ก่อน ข้างหน้า ข้างหน้า โอเค อ่ะ เก็บพอย สมบัติกระจกไปอีกสามอัน โอเค สไลด์ตรงไหนได้วะ เฮ้ย ต้องให้กอดแตกกันแหละ เฮ้ย สัตว์เลี้ยงไม่ออกอะ ถ้าสัตว์เลี้ยงออกจริงๆ น่าจะได้ความสามารถอีกสักทีนึง สามร้อยห้าสิบเก้าล้าน ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ รีวิวแค่สั้นๆ มารีวิวแค่สั้นๆไว้ให้ดูว่าสกินมันเป็นยังไงเนาะ แต่เห็นกันหลายช่องแล้วแหละ แต่ก็อยากทำ อยากทำคลิป อยากทำเกม เกมอื่นบ้างนอกจากไอเดนไง ก็เลยทำเกมนี้อะไรอย่างนี้ ไปละ บ๊ายบาย